ร้านสวนแคมป์ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น 69 บาท นายนันทวัฒน์ อริยปรัชญานันท์เจ้าของร้านริมสวนแคมป์ได้เปิดเผย ร้านริมสวนแคมป์ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น 69 บาท ตั้งอยู่ภายในซอยมหาชัย ให้สังเกตซอยข้างร้านแว่นท็อปเจริญก็จะพบร้านริมสวนแคมป์ถ้ามาจากถนนบางนาตราดให้เข้าทางซอยกระเบื้องโอฬารและเข้าซอยมหาชัย ร้านริมสวนแคมป์จะอยู่ด้านหลังร้านแว่นท็อปเจริญ ถ้ามาจากถนนบางพลีกิ่งแก้วให้เข้าซอยหมู่บ้านบางพลีนิเวศ เลยด่าน 10 บาทมา ให้สังเกตซอยข้างร้านแว่นท็อปเจริญก็จะพบร้านริมสวนแคมป์ภายใต้บรรยากาศแคมปิ้งมีโซนให้เลือกนั่งแบบสบายๆสำหรับร้านริมสวนแคมป์ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น 69 บาท จะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15 นาฬิกาก๋วยเตี๋ยวไก่สไตล์บุฟเฟ่ต์เติมได้ทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวและเนื้อไก่น่องไก่เอ็นข้อไก่ตีนไก่ปลายปีกและปีกไก่นุ่มร่อนไม่เละและมะระขมน้ำซุปกลมกล่อมหอมอร่อยต้องร้านริมสวนแคมป์ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น 69 บาทสำหรับท่านใดที่เดินทางมาร้านไม่ถูกสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0945465981 หรือเพจ Facebook ร้านริมสวนแคมป์ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น 69 บาทแอดบางพลี
กลางน้ำ
น้องตีแม่งเมาไม่ได้เลยอะ
อะไรประมาณนั้นนะพี่เนาะ
ตามพี่เลยมันหน่อยนึงเราลอยซอยหลังนั่นน่ะจะมีซอยซอยนึง ซอยหลังไว้
อย่า
นั่น
นำ
เขาบอกเขาจะเข้าบ้าน
ถูกต้องพี่ใช่ครับ
เอาเส้นอะไร
ก็สวัสดี ทุกท่านนะครับผมอีทนะครับเจ้าของร้านริมสวนแคมป์เตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น 69 บาทนะครับวันนี้เปิดร้านวันแรกก็อยากจะเชิญเชิญทุกท่านมารับประทานก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ของเราฮะอิ่มไม่อั้นเลยฮะตักเท่าไหร่ก็ได้จนว่าท่านจะอิ่มนะครับถ้าหากว่าเส้นหมดก็สามารถเติมเส้นได้ครับ
จนกว่าจะอิ่ม
เติมจนว่าคุณจะอิ่มนะครับผม ก็ร้านของผมอยู่ถ้าวิ่งมาจากซอยบางนาตราดก็จะเข้าทาง โอลานกระเบื้องโอลานนะครับแล้วก็เข้ามาซอยมหาชัยนะครับอยู่หลังซอยแว่นท็อปนะครับถ้าหาก ท่านมาอีกทางหนึ่งก็คือทางบางพลีนิเวศนะครับ เลย ด่าน 10 บาทมา ก็จะถึงร้านของเรานะฮะ บรรยากาศของร้านผมก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์เป็นแนวแบบสไตล์แคมปิ้งอะฮะก็รับบรรยากาศชิลๆนะครับก็กลับเชิญชวนด้วยนะครับผมเปิด ตั้งทุกวันฮะตั้งแต่ 8:30 นจนถึงบ่าย 3ครับถ้าหากว่าท่านใดที่เดินทางมาไม่ถูกนะฮะสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0945465981 ฮะและก็อีกช่องทางหนึ่งของเราก็คือเพจริมสวนแคมป์เตี๋ยวไก่บุฟเฟ่อิ่มไม่อั้นนะครับ69 บาทแอดบางพลีนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน